ไม่ต้องไปมองไกลถึงอเมริกา เพราะในเอเชียก็มีหน่วยรบสุดโหดไม่แพ้ใคร เจ็ด หน่วยรบเอเชียที่โหดสุดในภูมิภาคนี้ ฝึกโหด อาวุธครบ สมรภูมิไหนก็ไม่หวั่น ประเทศไทย หน่วยซีล ประเทศเรานี่แหละ หน่วยซีลไทย ฝึกโหดระดับโลก เคยโด่งดังจากภารกิจกู้ภัยถ้ำหลวง ที่ทั่วโลกต้องยกนิ้วให้ อินเดีย มาคอส อินเดียมีมาคอส หรือหน่วยฟ็อกซ์ ขึ้นชื่อเรื่องฝึกหนักสุดขีด ทั้งใต้น้ำ บนบก บนอากาศ ไม่มีถอย เกาหลีใต้ หน่วย เจ็ดศูนย์เจ็ด เกาหลีใต้มี เจ็ดศูนย์เจ็ด หน่วยรบพิเศษที่โหดสุดของประเทศ เชี่ยวชาญต่อต้านการก่อการร้าย ปฏิบัติการเร็วแบบไม่ให้ตั้งตัว จีน Snow Leopard Unit จีนก็ไม่น้อยหน้า หน่วย Snow Leopard โหดทั้งการรบในเมือง ฝึกหนัก พร้อมลุยได้ทั้งในประเทศและนอกประเทศ ญี่ปุ่น S F G P หน่วยรบที่ไม่ค่อยเปิดเผย แต่เทคโนโลยีและยุทธวิธีล้ำยุคแบบเงียบๆ แต่โหดจริง อินโดนีเซีย โคปัสซุส อินโดมีโคปัสซุส ฝึกแบบกองโจร ทรมานจิตใจสุดขีด ฝึกแบบที่ไม่ใช่ทุกคนจะรอดกลับมาได้ สิงคโปร์ S O F สิงคโปร์แม้เป็นประเทศเล็ก แต่ S O F ไม่เล็กตาม การฝึกเข้ม อาวุธทันสมัย จู่โจมเร็ว รบเงียบแต่ชนะดัง เอเชียไม่ใช่แค่เรื่องกิน เที่ยวหรือซีรีส์ แต่เรื่องหน่วยรบก็โหดไม่แพ้ใครในโลกเหมือนกัน